นักประดาน้ำได้ยินตั้งแต่พี่พูดว่าเดี๋ยวจะให้ลงไปเอา นักประดาน้ำลงไปเอาเองล่ะ ภูผา นักประดาน้ำมีมีอยู่สองคนเลือกเอาจะเอาคนไหน น้านายบอกภูผาเก่งที่สุด <laughs> ลงเอาปลาด้วยลงเอาปลาด้วย ภูผากับลุงเลินนะเก่งที่สุด น้านายชม นี่ <laughs> มีคำชมให้แล้วนะ ลุงเลินต้องการคำชมไหม ไว <laughs> ไวจัง น้ำหยดไหลดีอ่ะ